ตอนที่หกร้อยสอง ความสามารถที่ทรงพลัง หันเซินวิ่งแค่ไม่กี่ก้าว แต่เขาก็สามารถไปได้ไกลหลายสิบเมตร ตอนนี้เขาเกือบจะไปถึงตัวตะกรวดแล้ว หันเซินใช้โหมดปลดล็อกยีนเรียบร้อยแล้ว ด้วยความสามารถใหม่ หันเซินสามารถสัมผัสได้ทันทีว่ามอนสเตอร์กำลังจะหันมาทางเขา หลังจากที่มันหันมาเขาก็รู้ได้อีกว่ามันจะใช้ลิ้นยาวๆแหลมๆของมันแทงเขา นี่เป็นความสามารถที่มหัศจรรย์มาก หันเซินรู้สึกเหมือนกับว่าเขาสามารถคาดการณ์ได้ทุกอย่าง หันเซินกระโดดขึ้นไปบนอากาศ และใช้เหยียบเมคาเพื่อหลบลิ้นที่มีพิษของตะกรวด หลังจากนั้นดาบสีเงินก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เขาใช้มันตัดหัวของตะกรวด ผลลัพธ์นี้มันยิ่งกว่าที่เขาคาดเอาไว้ หัวของตะกรวดลอยขึ้นไปบนอากาศ ดาบของเขาฟันมันขาดได้ง่ายๆเหมือนกับฟันเนย มันทำให้หันเซินต้องตั้งข้อสงสัยว่ามันเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์จริงๆเหรอ ตะกรวดภูเขาเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่า ไม่ได้รับวิญญาณอสูร เมื่อกินเนื้อของมัน คุณมีโอกาสได้รับ ศูนย์ถึงสิบ จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ แต่เสียงที่ได้ยินมันยืนยันคำพูดของจูถิง มอนสเตอร์ตัวนี้เป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ตอนนี้แม้แต่ตัวหันเซินเองก็ยังต้องตกใจ หลังจากที่เขาปลดล็อกยีนได้แล้ว ความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด มันไม่ใช่แค่ประสาทสัมผัสอย่างเดียวที่เพิ่มขึ้น ตอนนี้แม้แต่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่คณามือเขา เขาสามารถฆ่ามันได้อย่างไม่ยากเย็น ด้วยความสามารถอันทรงพลังนี้ จูถิงที่รออยู่ข้างล่างยืนตัวแข็งทื่อ เขาอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ถึงเขาจะเคยเห็นเรื่องมหัศจรรย์ของหันเซินมาบ่อยครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้เขาก็ยังช็อก เมื่อเห็นหันเซินฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายๆแบบนั้น สำหรับเขา ตอนนี้หันเซินเหมือนไม่ใช่มนุษย์แล้ว ร่างของตะกรวดภูเขาถูกหันเซินเตะกระเด็นลงไปข้างล่าง ใกล้ๆจุดที่จูถิงยืนอยู่ ทำให้จูถิงหายจากอาการช็อก บ้าเอ้ย ผมบอกให้คุณมาช่วยผมเฉยๆ ไม่ได้บอกให้คุณฆ่ามัน นี่คุณได้รับวิญญาณอสูรหรือเปล่าเนี่ย โทษที ฉันไม่ได้ระวังเอง ฉันยังไม่ค่อยชินกับความแข็งแกร่งของตัวเองเท่าไหร่ หันเซินยิ้มพร้อมกับกล่าวขอโทษ จากนั้นเขาก็พูดต่อ ฉันไม่ได้รับวิญญาณอสูร ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะช่วยนายหามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวอื่น ครั้งหน้าฉันจะให้นายเป็นคนโจมตีปิดฉาก โอเคไหม จูถิงสงบลงหลังจากที่ได้ยินคำพูดของหันเซิน แต่เขาก็ยังไม่เชื่อหันเซินสนิทใจ เขาต้องถามย้ำเป็นครั้งที่สอง คุณไม่ได้รับวิญญาณอสูรแน่นะ ฉันหันเซิน ขอสาบานต่อฟ้าเลยว่าฉันไม่ได้วิญญาณอสูรจริงๆ ถ้าฉันโกหก ขอให้สวรรค์ลงโทษ หันเซินสาบานเสียงดัง ถึงกับสาบานเลยเหรอ แล้วคุณคิดว่าผมจะเชื่องั้นเหรอ มีใครตายเพราะคำสาบานบ้างล่ะ คุณลองเปลี่ยนคำสาบานใหม่ เอาเป็นว่าถ้าโกหกขอให้เป็นโสดตลอดชีวิตน่าจะฟังดูเข้าท่ากว่า จูถิงพูด หันเซินทำตามที่จูถิงขอ เขายอมสาบานใหม่เพื่อให้จูถิงสบายใจ หลังจากนั้นพวกเขาก็ขนซากของตะกรวดกลับเมืองโดยใช้สัตว์ขี่ ผมขอถามตรงๆเลยนะ คุณทำแบบนั้นได้ยังไง คุณเพิ่งจะเข้ามาใน God Sanctuary เขตสองได้ประมาณหนึ่งปี แล้วทำไมคุณถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ คุณปลดล็อกยีนได้แล้วหรือยัง ระหว่างทางกลับ จูถิงเอ่ยถามออกมาด้วยความสงสัย การปลดล็อกยีนไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น หันเซินตอบจูถิงไปทันที แต่จูถิงก็ยังไม่เชื่อที่หันเซินพูดอย่างสนิทใจ เขายังคงคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะหันเซินเพิ่งจะเข้ามาใน God Sanctuary เขตสองได้ไม่นาน ระยะเวลามันสั้นเกินไปสำหรับการปลดล็อกยีน หลังจากที่กลับมาที่เมืองเทพธิดา หันเซินก็กลับไปที่ห้องของเขาทันที จากนั้นเขาก็เห็นเงาของผู้หญิงนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องของเขา แม้หันเซินจะเห็นแค่เงา เขาก็รู้ทันทีว่าหล่อนคือควีน เธอดูพิเศษกว่าคนอื่นๆ สาวสวยแบบนี้ยากที่เขาจะลืมได้ ถึงแม้มันจะเป็นแค่เงาของเธอก็ตาม หันเซินไม่คิดว่าควีนจะได้รับข่าวจากหงฟูผิงชิง และเดินทางมาหาเขาเร็วขนาดนี้ มันเหมือนกับว่าเธอเฝ้าจับตาดูเขาตลอดเวลา และอยากให้เขาเข้าไปร่วมทีมจริงๆ ผิงชิงบอกว่านายเปลี่ยนใจจะเข้าร่วมทีมกับฉันแล้วใช่ไหม ควีนวางหนังสือลงและหันมาหาหันเซิน ใช่ หันเซินพยักหน้า อะไรที่ทำให้นายเปลี่ยนใจเร็วขนาดนี้ ควีนถาม ผมไปนั่งคิดนอนคิดมาหลายวัน ด้วย Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่เกือบจะเต็มแล้ว ผมก็คิดว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะไปล่ามอนสเตอร์ที่คุณบอกว่าอยู่เหนือกว่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่คิดดูอย่างถี่ถ้วนแล้ว ผมจึงตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมทีมกับคุณ หันเซินพูด หลังจากเข้าร่วมทีม นายจะไม่ได้รับอนุญาตให้ทำอะไรตามอำเภอใจ เรื่องนี้นายคงรู้ นายจะต้องฟังคำสั่งของฉัน มอนสเตอร์พวกนั้นอันตรายมาก แม้แต่คนที่ปลดล็อกยีนได้แล้วก็ยังถูกฆ่าได้ในพริบตา ควีนพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม ผมเข้าใจ หันเซินพยักหน้า แต่มีบางอย่างที่ผมอยากจะบอกคุณเอาไว้ก่อน สัตว์เลี้ยงของผมมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง มอนสเตอร์ตัวอื่นๆที่อยู่ในรัศมีรอบๆมันจะถอยหนีไปจนหมด ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกับมอนสเตอร์ที่เหนือกว่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า และที่สำคัญที่สุด สัตว์เลี้ยงของผมจะไม่โจมตีพวกมอนสเตอร์ ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันจะทำให้มอนสเตอร์ตัวอื่นหนีไป ที่ฉันหวังพึ่งมันก็คือความสามารถนี้อยู่แล้ว ควีนพูด เดี๋ยวก่อน ตกลงคุณต้องการอะไรกันแน่ ฮันเซนถาม มีมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งอยู่มากมายรอบๆมอนสเตอร์ที่เป็นเป้าหมายของเรา ถึงเราจะไม่ได้กลัวมอนสเตอร์พวกนั้น แต่การต่อสู้กับพวกมันไปพร้อมๆกับมอนสเตอร์ที่อยู่เหนือกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ เป็นอะไรที่หนักเกินไป ถ้ามีสัตว์เลี้ยงของนายอยู่ด้วย พวกเราก็ไม่ต้องห่วงว่ามอนสเตอร์ตัวอื่นจะเข้ามายุ่งด้วย พวกเราจะเพ่งสมาธิกับเป้าหมายได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ฮันเซนเข้าใจแล้วว่าทำไมควีนถึงอยากให้เขาเข้าร่วมทีมใจจะขาด คืนนี้นายลองคิดดูให้ดีๆอีกครั้ง ถ้าแน่ใจแล้ว พรุ่งนี้นายค่อยไปกับฉัน วันนี้ฉันแค่ผ่านมาที่นี่ ส่วนแผนการล่ามอนสเตอร์ที่เป็นเป้าหมาย ฉันเตรียมไว้แล้ว ถ้านายมากับฉัน ฉันจะพานายไปแนะนำให้คนอื่นในทีมรู้จัก ถ้าพวกเขาไม่มีปัญหาอะไร พวกเราจะให้นายเป็นสมาชิกคนใหม่ ควีนพูด เดี๋ยวก่อน คุณไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดเหรอ ฮันเซนขมวดคิ้ว เมื่อฉันสร้างทีมขึ้นมา พวกเราก็ตั้งกฎเอาไว้ด้วย การรับสมาชิกใหม่จะใช้ระบบโหวต ถึงฉันจะเป็นหัวหน้าทีม แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ฝ่าฝืนกฎ ไม่มีปัญหา ฮันเซนพูด วันรุ่งขึ้น ฮันเซนจัดการเรื่องการบริหารดูแลเมืองทั้งหมด จากนั้นเขาก็อุ้มจิ้งจอกสีเงิน และตามควีนเดินทางออกไปจากทุ่งน้ำแข็ง ด้วยการมีจิ้งจอกสีเงินร่วมเดินทางมาด้วย จึงไม่มีมอนสเตอร์เข้ามาก่อกวนพวกเขาขณะเดินทาง ไม่นานพวกเขาก็มาถึงบริเวณใกล้ๆกับมหาสมุทร จากนั้นควีนก็เรียกวิญญาณอสูรที่เหมือนกับวาฬออกมา และใช้มันเดินทางต่อพร้อมกับฮันเซน จิ้งจอกสีเงินมหัศจรรย์มาก ไม่มีมอนสเตอร์แม้แต่ตัวเดียวเข้ามาก่อกวนการเดินทางของพวกเขา ซึ่งทำให้ควีนรู้สึกพอใจมาก แม้แต่ตอนนี้เธอก็มองดูจิ้งจอกด้วยสายตาที่เอ็นดู แต่ฮันเซนกลับไม่ค่อยพอใจนัก เพราะการปฏิบัติของเธอที่มีต่อเขามันต่างจากจิ้งจอกมาก เธอไม่เคยพูดกับเขาแม้แต่คำเดียวขณะที่เดินทาง เธอมักจะมองฮันเซนด้วยแววตาที่เย็นชาตลอด ฮันเซนเข้าใจว่าเธอคงจะยังโกรธเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น เขาจึงหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับเธอ เพราะเขาไม่อยากให้มีความตึงเครียดระหว่างเดินทาง พวกเขาเดินทางในทะเลกว่าสองวัน ในที่สุดพวกเขาก็เห็นเกาะสีดำแห่งหนึ่งอยู่ไกลออกไป ควีนมุ่งหน้าตรงไปที่เกาะนั้นทันที เห็นได้ชัดว่าที่นั่นคือจุดหมายปลายทาง ตอนที่หกร้อยสาม เสียขวัญ ขณะที่พวกเขาเข้าไปใกล้เกาะ ฮันเซนก็เห็นคนสามคนกำลังยืนอยู่บนชายหาด สองคนเป็นผู้ชาย อีกคนเป็นผู้หญิง พวกเขาสวมชุดเกราะวิญญาณอสูร แต่ละคนหน้าตาดีและสง่ากันทั้งนั้น เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ใช่คนปกติธรรมดาแน่ พี่ใหญ่ ทำไมถึงได้หายไปนานนัก ผู้หญิงตะโกนจากระยะไกล ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างตัวเล็ก ถึงจะค่อนข้างสวย แต่เธอดูเป็นคนที่เฉยชา มีก้อนหินขวางถนนอยู่ ดังนั้นการเดินทางของฉันเลยล่าช้ากว่ากำหนด ควีนอธิบาย ดูเหมือนว่าเธอจะโกหกไม่เก่งเอาซะเลย พี่ใหญ่ ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ผู้หญิงประหลาดใจเมื่อเห็นหานเซินมากับควีน หลังจากที่ผู้ชายอีกสองคนทักทายควีน พวกเขาก็สงสัยเกี่ยวกับหานเซินด้วย เขาชื่อว่าหานเซินและฉันอยากจะให้เขามาร่วมทีม ควีนเป็นคนที่พูดไม่เก่ง เธอแนะนำแบบรวบรัด คุณจะต้องเป็นยอดฝีมือแน่ พี่ใหญ่ถึงขนาดไปชวนคุณมาร่วมทีมด้วย ฉันขอถามหน่อยได้ไหม ว่าพลังที่คุณได้จากการปลดล็อกยีนเป็นพลังแบบไหน ผู้หญิงถามหันเซินด้วยความสงสัย ผู้ชายสองคนก็รอฟังคำตอบจากหันเซินเช่นเดียวกัน พวกเขารู้ดีว่าคนที่ควีนชวนมาแต่ละคนล้วนแต่มีฝีมือสูง พวกเขาอยากจะรู้ว่าหันเซินมีวิชาแบบไหน โอ้ ผมเหรอ ผมยังไม่ได้ปลดล็อกยีนเลย หันเซินพูดโกหกไป เนื่องจากควีนบอกแค่ว่าที่เธอพาเขามาก็เพราะว่าเธอต้องการจิ้งจอกสีเงิน ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมด้วย เขามีหน้าที่แค่คอยตามคนอื่นๆในทีม มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ภาพของม้าน้ำยังคงอยู่ในหัวของเขา ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากจะเข้าไปเสี่ยงอันตราย ถ้าแค่สังเกตการอยู่ห่างๆได้ยิ่งเป็นเรื่องที่ดี ยังไม่ได้ปลดล็อกยีนอย่างนั้นเหรอ ทั้งสามคนพูดออกมาพร้อมๆกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็หันไปมองควีน ควีนพยายามอธิบายว่าทำไมต้องเอาหันเซินมาร่วมทีม ฉันทดสอบความสามารถของเขาแล้ว ระหว่างการเดินทาง จิ้งจอกสีเงินของเขามีความสามารถพิเศษ ถ้ามีมันอยู่ด้วยจะไม่มีมอนสเตอร์ตัวไหนกล้าเข้ามาใกล้ ถ้านั่นเป็นเรื่องจริง ทำไมคุณถึงไม่ขอซื้อสัตว์เลี้ยงมา ไม่เห็นจำเป็นต้องพาคนแบบนี้มาเข้าร่วมทีมกับเรา ผู้ชายคนหนึ่งพูด ชายหนุ่มคนนี้ค่อนข้างหล่อ เขามีผมสีบลอนด์ตาสีขาว ต้องขอโทษด้วย แต่สัตว์เลี้ยงของผมไม่ได้มีเอาไว้ขาย หันเซินรีบปฏิเสธ ชายผมบลอนด์ต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ควีนห้ามเขาเอาไว้ก่อน เธอพูด ตามกฎของพวกเรา การรับสมาชิกใหม่จะต้องมีการโหวต ถ้านายไม่อยากให้เขาเข้าร่วมทีม นายก็มีสิทธิ์ที่จะพูด ถ้าทุกคนรู้สึกว่าไม่ควรให้เขาเข้าร่วมทีม ฉันก็จะส่งเขากลับไป แต่จะไม่มีใครแตะต้องตัวเขาได้ หลังจากนั้นทุกคนก็เงียบไปเลย หลังจากที่เงียบอยู่นาน ควีนก็ทำลายความเงียบด้วยการถาม แล้วคนอื่นๆที่เหลืออยู่ไหน พวกเขายังมาไม่ถึงเหรอ พี่ใหญ่ เหมือนพวกเขาจะติดปัญหาบางอย่างเลยทำให้การเดินทางล่าช้า แต่ฉันมั่นใจว่าพวกเขาน่าจะใกล้มาถึงแล้ว ผู้หญิงพูด ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องรอให้พวกเขามาถึงก่อน แล้วพวกเราค่อยมาโหวตกันอีกทีว่าจะให้หันเซินเข้าร่วมทีมหรือเปล่า ควีนพูด ชายผมบลอนด์พูด ไม่เห็นจำเป็นต้องรอพวกเขาเลย ฉันไม่เห็นด้วย ลืมไปแล้วเหรอว่าคุณเป็นคนตั้งกฎเอง ว่าคนที่จะเข้าร่วมได้ต้องปลดล็อกยีนได้ก่อน คนคนนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกยีน เขามีแค่สัตว์เลี้ยงที่พิเศษ จะให้เขามาร่วมทีมล่ามอนสเตอร์ที่เหนือกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ ฉันเข้าใจ แต่สัตว์เลี้ยงของเขามีความสำคัญต่อแผนการของพวกเรามาก มันจะช่วยให้พวกเราสู้ได้ง่ายขึ้น ควีนพยายามอธิบาย เธอมองไปที่ชายผมบลอนด์ด้วยสายตาทิ่มแทง ใช่แล้วทรราช การมีคนแบบเขาอยู่ในทีมก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ผู้หญิงเห็นด้วยกับควีน เธอพยายามโน้มน้าวชายผมบลอนด์ ชายผมบลอนด์ที่ถูกเรียกว่าทรราชพูด ฉันไม่อยากจะร่วมทีมล่ามอนสเตอร์ที่เหนือกว่าระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์กับคนที่ยังไม่สามารถปลดล็อกยีนได้ ควีนมองทรราชพร้อมกับขมวดคิ้ว เธอรู้สึกผิดหวังที่ทีมของเธอไม่ยอมรับหานเซินเข้าร่วมทีม เธอพยักหน้าและพูด งั้นก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะพาเขากลับไปส่ง หลังจากนั้นควีนก็ขึ้นไปบนหลังวาฬพร้อมกับขอโทษหานเซิน ฉันต้องขอโทษด้วยที่ทำให้นายต้องเสียเวลาเดินทางโดยไร้ความหมาย ไม่เป็นไรผมไม่คิดมาก หันเซินส่ายหัว เขาพยายามฝืนยิ้มออกมา เขาไม่อยากเสี่ยงชีวิตก็จริง แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะถูกทีมปฏิเสธในทันทีแบบนี้ หันเซินเพิ่งจะมาถึงที่นี่เมื่อสักครู่นี้เอง แต่ตอนนี้เขาต้องถูกส่งกลับซะแล้ว หันเซินไม่พอใจกับผลลัพธ์แบบนี้ แต่เขาก็คิดว่าการเปิดเผยความจริงเรื่องปลดล็อกยีนไปตอนนี้ไม่เป็นผลดีเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงต้องจำใจเตรียมตัวเดินทางกลับพร้อมกับควีน ขณะที่ควีนเตรียมจะพาหันเซินกลับ เขาก็สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนกำลังขี่สัตว์อสูรตรงมาทางนี้ เขากำลังแล่นมาด้วยความเร็วสูง ไม่นานนักเขาก็มาถึงเกาะ แต่น่าแปลกเพราะดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสทีเดียว เขามีบาดแผลถูกไฟไหม้ทั่วร่าง เสื้อผ้าของเขาฉีกขาด ดูแล้วอาการของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฒ่าลามก คุณไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วซางชิงอยู่ที่ไหน ควีนรีบลงมาจากหลังวาฬ จากนั้นคนอื่นๆก็รีบมาช่วยกันพยุงเขา ระหว่างที่พวกเรามาที่นี่ พวกเราเจอกับมอนสเตอร์ใต้ทะเลเข้า มันทรงพลังมาก พลังไฟของมันน่ากลัวมาก ฉันแยกกับซางชิงตอนนั้น และฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะหนีได้ทันหรือเปล่า เฒ่าลามกพูดในขณะที่กำลังหอบ ใบหน้าของเขาซีดเหมือนกับกระดาษ ใบหน้าของทุกคนในทีมถอดสีทันที พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้ามอนสเตอร์ที่ชายคนนี้ไปเจอคือมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่อยู่ในทะเลเป็นอะไรที่อันตรายเกินไป มันเหมือนกับฝันร้าย เขาโชคดีมากแล้วที่รอดชีวิตกลับมา บาดแผลถูกไฟเผาของเขาสาหัสทีเดียว คนอื่นๆช่วยกันแบกเขาขึ้นฝั่งไป และพยายามทำแผลเบื้องต้นให้เขาก่อน เมื่อเห็นรอยแผลของเขา หันเซินก็อดคิดไม่ได้ว่า อย่าบอกนะว่าเขาไปเจอม้าน้ำสีฟ้ามา แมวขี้เกียจ เธอรออยู่ที่นี่และคอยช่วยดูอาการเฒ่าลามก ส่วนฉัน ทรราช และอิจฉาสวรรค์จะลองไปตามหาเขาดู ควีนกระโดดขึ้นไปบนหลังวาฬขณะที่พูด ทรราชและอิจฉาสวรรค์เรียกสัตว์ขี่สำหรับขี่บนน้ำออกมา จากนั้นพวกเขาก็รีบมุ่งหน้าไปทางที่เฒ่าลามกตรงมา เมื่อพวกเขาไปถึงจุดที่เฒ่าลามกบอก พวกเขาก็แยกย้ายกันตามหาคนสูญหาย หันเซินยังคงอยู่บนหลังวาฬ เขานั่งอยู่ข้างๆควีน ถึงพวกเขาจะช่วยกันตามหาคนสูญหาย แต่พวกเขาก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลย เหมือนว่าเขาน่าจะตายไปแล้ว เหมือนว่าควีนและคนอื่นๆ ยังไม่เคยฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดกันมาก่อน ถึงพวกเขาจะปลดล็อกยีนได้แล้ว แต่มนุษย์ใน God Sanctuary เขตสองยังมีพลังไม่มากพอที่จะรับมือกับพวกมัน หันเซินคิด แต่นี่ก็เป็นการเตือนสติของหันเซินเช่นเดียวกัน เขามีความสุขกับการปลดล็อกยีนมาก แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าพลังที่ได้รับมาจะพอต่อสู้กับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้หรือเปล่า แม้คนอื่นๆจะปลดล็อกยีนได้แบบหันเซิน แต่พวกเขาก็ยังตายอย่างง่ายดายเมื่อเจอกับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดในทะเล ซึ่งมันทำให้หันเซินเริ่มกลัว ควีน ทรราช และอิจฉาสวรรค์พยายามค้นหากันเต็มที่แล้ว แต่พวกเขาก็ไม่พบอะไรเลย พวกเขาหน้าซีดกันหมด เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเสียขวัญมากกับการที่จะต้องเสียสมาชิกไปตั้งแต่ยังไม่เริ่มการล่า กลับไปที่เกาะกันก่อน อยู่บนผิวน้ำจะไม่ปลอดภัย ควีนตัดสินใจ เธอกลัวว่าถ้าอยู่นานกว่านี้ พวกเธอก็อาจจะไม่รอดเหมือนกัน แล้วพวกเราจะทำยังไงต่อไปดี ตอนนี้มีคนถูกฆ่าไปแล้ว และพวกเรายังทำไม่ได้แม้แต่จะหาศพของเขา เฒ่าลามกก็ยังบาดเจ็บ พวกเราจะยังไปล่ามอนสเตอร์บนเกาะนี้กันอยู่ไหม แมวขี้เกียจพูด แน่นอน พวกเราต้องทำตามแผนต่อไป ไม่งั้นพวกเราก็จะเสียเวลาฟรี ทรราชพูด แต่ตอนนี้พวกเราเหลือกันแค่สี่คน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป้าหมายของพวกเราคือมอนสเตอร์ที่เหนือกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แมวขี้เกียจไม่จำเป็นต้องพูดให้จบ แต่ทุกคนก็เข้าใจความหมายของเธอดี ตอนที่หกร้อยสี่ เสือขาว พวกเราน่าจะให้หานเซินเข้าร่วมทีมชั่วคราว คิดว่าเป็นไง อิจฉาสวรรค์แนะนำ คนคนนี้ดูสง่างามและมีออร่ามาก ทรราชขมวดคิ้ว แต่เขาก็ไม่ได้พูดโต้แย้งอะไร ถ้าสมาชิกคนอื่นมาถึงโดยไม่เกิดอุบัติเหตุ เขาก็คงจะบอกปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด แต่ตอนนี้ถ้ารวมหานเซินด้วย พวกเขาก็จะมีคนที่สามารถไปล่าแค่ห้าคน ถ้าพวกเขายังอยากจะล่ากันต่อตามแผน การพาหานเซินและจิ้งจอกสีเงินไปด้วยจะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์อย่างมาก ชั่วคราวหมายความว่าไง ฮันเซนขมวดคิ้วขณะถาม บอกราคามา และพวกเราจะจ้างนายเหมือนกับพวกทหารรับจ้าง ทรราชพูด ถึงเขาจะไม่เต็มใจที่จะรับฮันเซนเข้ามาร่วมทีมก็ตาม ควีนมองฮันเซนและพูดอย่างสงบ ไม่ว่านายจะตัดสินใจยังไง ฉันก็จะส่งนายกลับไปอย่างปลอดภัย หลังจากที่ได้ยินควีนพูด ฮันเซนก็ยิ้มและตอบกลับไป ไม่มีปัญหา พวกคุณจะจ้างผมก็ได้ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ค่าตัวผมน่ะไม่ใช่ถูกๆ ผมสงสัยอยู่ว่าพวกคุณจะจ่ายไหวหรือเปล่า นายต้องการเท่าไหร่ ทรราชยังคงจ้องมองฮันเซนด้วยสายตาที่เย็นชา จิ้งจอกสีเงินและตัวผมถือว่าเป็นสองคน ผมขอค่าจ้างเป็นวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์สองดวง ถ้าน้อยกว่านี้ผมขอไม่รับงานนี้ ฮันเซนพูด ฮันเซนต้องการผลประโยชน์จากการเดินทางครั้งนี้ แม้ตอนแรกเขาจะไม่ได้หวังก็ตาม แต่ไหนๆก็ได้โอกาสแล้ว เขาก็จะคว้ามันเอาไว้ ที่สำคัญเขายังต้องการดูความสามารถของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดด้วย เมื่อมีคนมาจ้างให้เขายืนดูอย่างเดียว ไม่มีทางที่เขาจะปฏิเสธ การเข้าเป็นสมาชิกทีมไม่ได้สำคัญสำหรับฮันเซน เป้าหมายของเขาไม่ใช่มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดตัวเดียวใน God Sanctuary เขตสอง ถึงครั้งนี้จะไม่ได้เข้าร่วม เขาก็ยังมีโอกาสอีกมาก ตกลง ทรราชตอบตกลงทันที ผมชอบคนที่ตัดสินใจได้รวดเร็วแบบคุณ ฮันเซนยอมรับข้อเสนอของทรราช หลังจากที่ฮันเซนเข้าร่วมทีมแล้ว พวกเขาก็เริ่มวางแผนกันทันที จากนั้นพวกเขาก็ต้องมองหามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดให้เจอก่อน ตอนแรกพวกเขาวางแผนไว้หมดแล้ว แต่หลังจากเกิดอุบัติเหตุทำให้สมาชิกเปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้พวกเขามีสมาชิกแค่ห้าคน พวกเขาจำเป็นต้องวางแผนใหม่ แต่ถึงจะมีห้าคน แต่คนที่สู้ได้จริงๆมีแค่สี่คน ฮันเซนไม่นับว่าเป็นกำลังรบ หลังจากที่ฮันเซนได้ยินพวกเขาวางแผนกัน เขาก็เข้าใจทันทีว่ามันเป็นสถานการณ์ที่อันตรายและมีความเสี่ยงสูงมาก ลึกเข้าไปในเกาะแห่งนี้มีเสือขาวอาศัยอยู่ เสือตัวนี้มีกระแสลมห่อหุ้มเอาไว้ เห็นได้ชัดว่ามันมีความพลังธาตุลม วันนี้พวกเขาตัดสินใจที่จะล่าเสือขาวตัวนี้ แต่พวกเขายังไม่มีแผนที่จะฆ่ามัน พวกเขาแค่ต้องการวัดความแข็งแกร่งของมันก่อน เนื่องจากมีฮันเซนอยู่ด้วย พวกเราก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับมอนสเตอร์ตัวอื่นๆที่อยู่บนเกาะนี้ แค่นี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้มากแล้ว แต่ปัญหาก็คือ ใครจะเป็นคนเข้าไปเป็นแนวหน้า และทำหน้าที่ยื้อเวลาให้คนอื่นๆ แมวขี้เกียจยังคงมีความกังวลอยู่ ฉันจะทำหน้าที่นั้นเอง ฉันมีวิญญาณอสูรโล่เลือดศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามันเป็นมอนสเตอร์ที่เหนือกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์จริงๆ อย่างน้อยฉันก็น่าจะป้องกันการโจมตีของมันได้สักสองถึงสามครั้ง ทรราชพูด ตกลงงั้นเอาตามนั้น ทรราชจะเข้าไปรับการโจมตีก่อน ส่วนอิจฉาสวรรค์ไปอยู่ตรงจุดนี้ ควีนเริ่มวางแผนอย่างละเอียด แผนของเธอค่อนข้างรัดกุม ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น พวกเขาก็ยังมีแผนอื่นๆคอยรับมือ ฮันเซนไม่ได้รวมอยู่ในแผนของพวกเขาด้วย ทั้งหมดที่เขาต้องทำก็แค่ยืนอยู่ห่างจากเป้าหมาย และอุ้มจิ้งจอกสีเงินไว้ก็พอ ฮันเซนไม่มีข้อโต้แย้ง แผนของควีนฟังดูเข้าท่าดี ฮันเซนอยากจะเห็นตอนพวกเขาลงมือจริงๆ พวกเขาแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเอง ถ้าเขายื่นมือเข้าไปยุ่ง อาจจะทำให้แผนของพวกเขาเสียเปล่าๆ แต่ถึงแผนของควีนจะยอดเยี่ยม แต่ฮันเซนก็ยังเกรงพลังของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอยู่มาก เขาไม่คิดว่าทีมของควีนจะสามารถเอาชนะมันได้ ในขณะที่กำลังเดินลึกเข้าไปในเกาะ ฮันเซนก็รู้สึกกังวล เขากลัวว่าเสือขาวอาจจะกลัวจิ้งจอกสีเงินของเขาก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นแผนการทุกอย่างจะต้องสูญเปล่า จากภูเขาที่อยู่ห่างออกไป มีเสียงคำรามของมอนสเตอร์ดังมาพร้อมกับกระแสลม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเสียงนั้นจะต้องเป็นของเสือขาว หลังจากที่พวกเขาเข้ามาใกล้ได้ระดับหนึ่ง เขาก็พบว่าเสือขาวมันไม่ได้หนีหรือเกรงกลัวจิ้งจอก แสดงว่ามันน่าจะเป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดจริงๆ ตอนนี้มีพายุหลายลูกกำลังพัดลงมาจากภูเขา ท่ามกลางพายุมีเสือขาวรวมกันอยู่ด้วย ตอนนี้มันกำลังตรงมาทางที่พวกเขาอยู่ เตรียมพร้อม ควีนสั่งการ ทรราชและคนอื่นๆอยู่ในสถานภาพพร้อมสู้ทันที พวกเขาแค่รอให้เป้าหมายมาถึง ถึงแม้มอนสเตอร์จะอยู่บนเกาะจำนวนมาก แต่มอนสเตอร์ตัวเดียวที่ตรงเข้ามาหาพวกเขาก็คือเสือขาว มอนสเตอร์ตัวอื่นๆไม่โผล่มาให้เห็นเลย นี่ถือเป็นการยืนยันความสามารถพิเศษของจิ้งจอกสีเงินได้เป็นอย่างดี ฮันเซนเข้าสู่โหมดปลดล็อกยีนอย่างลับๆ ตอนนี้เขาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเสือขาวกำลังวิ่งตรงมาจากระยะที่อยู่ห่างออกไปจากหลายไมล์ ถ้าเทียบกับมอนสเตอร์ตัวอื่นๆที่เขาเคยเจอมา เสือขาวตัวนี้ไม่ถือว่าตัวใหญ่มากนัก ตัวของมันยาวประมาณสี่เมตร ตัวของมันเป็นสีขาวเหมือนกับหิมะ และดวงตาของมันก็เป็นสีแดงเหมือนกับทับทิม ขณะที่มันเคลื่อนที่ก็มีกระแสลมตามมาด้วย มันใช้กระแสลมในการลอยขึ้นมา เมื่อมันเคลื่อนที่บนอากาศไม่ได้แตกต่างจากตอนที่มันเคลื่อนที่บนบกเลย มันสามารถเหยียบอากาศได้สมบูรณ์แบบมากๆ มันดูเป็นมอนสเตอร์ที่น่ากลัวจริงๆ ดูเหมือนเสือขาวตัวนี้จะโกรธ มันเร่งความเร็วมาตรงทิศทางที่พวกเขาอยู่ ถึงตัวมันจะไม่ได้ใหญ่ แต่มันก็สร้างแรงกดดันให้พวกเขามาก แค่มันวิ่งมาก็ทำให้ทีมของควีนรู้สึกเสียวสันหลังแล้ว เมื่อฮันเซนเห็นเช่นนั้น เขาก็ถอยห่างออกมาพร้อมกับจิ้งจอกสีเงินทันที ตอนนี้เขารู้สึกกลัวพลังของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด เขาต้องการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมัน เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลของมัน เขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีมากที่สามารถเอาชนะมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้ตอนที่เขาอยู่ God Sanctuary เขตหนึ่ง พลังของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดใน God Sanctuary เขตสองมันมากเกินบรรยาย ราวกับว่ามันสามารถทำลายได้ทุกอย่าง ถ้าแค่จิ้งจอกสีเงินตัวเล็กๆยังสามารถฆ่าคนที่ปลดล็อกยีนได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และเสือขาวที่โตเต็มวัยตัวนี้มันจะขนาดไหน เมื่อจิ้งจอกเห็นเสือขาวมันก็ดูเครียดขึ้นมาทันที ขนของมันตั้งขึ้น ดูเหมือนมันจะเห็นเสือขาวตัวนี้เป็นศัตรูของมัน ฮันเซนกอดจิ้งจอกเอาไว้แน่น เขาไม่อยากจะให้มันลงมือทำอะไร แม้จิ้งจอกสีเงินจะแข็งแกร่งมาก แต่เขาก็รู้ดีว่ามันเอาชนะเสือขาวตอนนี้ไม่ได้แน่ๆ เสือขาวเหยียบอากาศตรงมาที่พวกเขาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มันอยู่ห่างจากพวกเขาไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตร มันยกอุ้งเท้าของมันและตะปบในอากาศ หลังจากที่มันทำแบบนั้น อากาศก็ราวกับถูกฉีกออกเป็นสองซีก กระแสลมที่รุนแรงกำลังพุ่งตรงมาที่พวกเขา ทรราชคำราม และเรียกวิญญาณอสูรโล่และชุดเกราะสีทองออกมา จากนั้นเขาก็ยกโล่ขึ้น โล่ของเขาดูน่าเกรงขามทีเดียว เขาใช้มันป้องกันกระแสลมที่พุ่งเข้ามาราวกับลูกธนู หลังจากที่เกิดเสียงดัง ทรราชก็เบิกตากว้าง เขาเห็นโล่ในมือของเขาฉีกขาด โล่ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์พังในชั่วพริบตา ทรราชเองก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน มีเลือดไหลออกมาทั่วร่างของเขา แม้แต่ชุดเกราะสีทองที่เขาสวมใส่ไว้ก็ยังเอาไม่อยู่ สีหน้าของคนอื่นๆในทีมเปลี่ยนไปทันที เห็นได้ชัดว่าพลังของเสือขาวมันมากกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ แค่มันตะปบอากาศก็สามารถทำลายการป้องกันของทรราชได้ง่ายๆ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ